สนับสนุนโดย Olay Men Solution
กลับเข้าสู่ช่วงนี้ครับ ช่วงที่เราจะอัปเดตข่าวเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่น่าดูประจำวันเสาร์นี้นะครับพี่รวมมาให้แล้ว แต่ก่อนที่จะไปรู้เรื่องหนัง เรามาดูหนังสือพิมพ์นี่กันดีกว่า นี่ โอ้โหนี่เขาบอกว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่เนี่ยนะครับ ไปขโมยพื้นที่ของไมร่ามานะครับล้างซวยกี้เข้าสู่เหล่านะครับกี้นี่ไม่ใช่มาร์กี้ไม่ใช่พี่กี้ริสมัน แต่เป็นน้องพิงกี้นั่นเองนะครับและแน่นอนครับมีข่าวของใบเฟิร์นครับคุณเวียอดีตหวานใจของแพนเค้ก ลงทุนเลิกเหล้า นะครับขนาดเข้าพรรษานี่บางคนยังไม่เลิกเหล้าเลยนะครับแต่คบกับชะนีแล้วเลิกเหล้าให้เลยนี่ชูนิ้วให้เลย <laughs> ไหนดูอีกสินะครับมีน้องๆถามมาบอกว่าให้เปิดมาดูหน่อยหนูขี้เกียจไปยืนตามเซเว่น ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนเอามาขอดูนี้แหละละกันครับเฟิร์นเวียขอต่อเนื่องรักทะลุจอแก้ว นี่นะครับ6เหตุผลครับที่ทำให้คนบันเทิงเลิกกันนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของความ วุ่นวายทางหัวใจนะครับเรื่องไม่น่าไว้วางใจกันไม่มีเวลาให้กันไม่เอาใจกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้เลิกกัน เรามาเข้าเรื่องหนังของเราดีกว่านะครับเรื่องดารานี่เราพักกันไว้ซะก่อนนะครับตอนนี้ครับมีน้องส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยหนูเป็นแฟนคลับของนางสาวไทยรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนั่นคือพี่ป๊อปอาริยาครับตอนนี้มีผลงานอะไรหรือเปล่า มาถูกทางแล้วไอ้น้องนะครับตอนนี้ครับพี่ป๊อปอาริยาเนี่ยพลิกผันตัวเองครับนี่เลยมาทำหนังนะครับชื่อภาพยนตร์เรื่องรากเรานะครับหรือว่า Our Roots
ระบบ มันได้ทำลาย สังคมครอบครัว สังคมดั้งเดิม
เพราะตอนนี้คนก็ล้วนแต่ศึกษาที่จะต้องการเป็นใหญ่เป็นโต
หนังเรื่องนี้เป็นแนวสารคดีครับต้องขอบอกเลยว่ากำกับโดยพี่ป๊อป
ไม่สนใจเรื่องที่จะ ช่วยเหลือสังคม
ด้วยตัวเขาเองแล้วก็ยังมีคู่หูเพื่อนซีที่คลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องของการทำหนังสั้นมาแบบต่อเนื่องอย่างคุณนิสาคงศรีแล้วก็ฝากผลงานนะครับทางภาพยนตร์ไว้ให้ดูกันนะครับอย่างภาพยนตร์เรื่องเด็กโต ปักใต้บ้านเราสำหรับใครที่เป็นคอสารคดีก็จะรู้จักนะครับสำหรับพี่นิสาคนนี้เอาละครับภาพยนตร์เรื่องรากเราเนี่ยนะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นสารคดีที่จะพาให้คนไทยเนี่ย
เขารู้หรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือตัวตนของคุณนะ
คิดถึงรากเหง้า เนื้อไหมรากเหง้าเนี่ยบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเจอแสงสีตื้อดื้อดื้อดึงดึงดึงตึงเนี่ยนะครับ แถวบ้านเรียกวัวลืมตีนครับนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขามาใช้ภาษาสะสวยก็คือรากเหง้าก็คือจุดดึกดำบรรพ์จุดกำเนิดของตัวเองนะครับให้คนไทยเนี่ยไม่ลืมแม้แต่เป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งศิลปะของไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะระดับโลกนะเพราะโกอินเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโขนเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับมีพลังมีจิตวิญญาณนะครับซึ่งจะบ่งบอกนะครับให้คนไทยเนี่ยอย่าลืมเมื่อมีสิ่งใหม่มาแล้วอย่าได้ลืมสิ่งเก่านะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เขาบอกว่าหวังเพียงไว้แค่หยุดเพื่อเปิดดวงตาเปิดหัวใจให้เห็นแก่นแท้รากแก้วของคนไทยอันเป็นรากเรานั่นเองหนังนี้จะดึงความเป็นตัวตนหรือว่าทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าก็ไปติดตามดูในโรงภาพยนตร์ครับแต่ฉายที่โรงภาพยนตร์ลีโดเท่านั้น หลายคนบ้านอยู่ต่างจังหวัดดู หืม หืม หืมหืม sound effect ไม่ช่วยเขาเลยอ่ะเอาใหม่อีกทีอะ ลีโดอยู่ที่สยามสแควร์ครับ คนกด sound effect ไปไหนเดี๋ยวเขาน่าจะกดเองซะเลยนี่มันต้อง อย่างเงี้ยนะครับ เหนื่อยเว้ยเอาละครับ ห้ามพลาดแล้วกันสำหรับภาพยนตร์ของพี่ป๊อปอาริยา ต่อกันหนังเรื่องที่2ดีกว่าอันนี้เป็นหนังเกี่ยวกับพวกซูเปอร์ฮีโร่อีกแล้วครับหลังจากที่มีทอเทพเจ้าสายฟ้าออกมาเรื่องนี้ก็ร้อนชมมาติดๆครับกับภาพยนตร์เรื่อง Green Lantern ครับเป็นไอ้พระเอกตัวเขียวใส่แว่นตาดำคล้ายๆกับไอ้ คู่หูของแบทแมนโรบินสันนั่นน่ะใช่ตอนนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ชื่อว่า Green Lantern ครับ
A great light has gone out in the universe. Worlds annihilated. Lanterns, we face an unprecedented danger. An enemy powerful enough to destroy entire civilizations. To fight this enemy, the Ring chose a human. But I don't need to tell you your duty.
Green Lantern เป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟครับนำแสดงโดยไรอัน เรโนทิม โรบิน ปีเตอร์ ซักสกาครับนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็บอกว่าเล่าถึงจักรวาลของเรานะครับอันกว้างใหญ่ในจักรวาลทางช้างเผือกเนี่ยมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดมีคนชั่วคนร้ายแต่ว่ามีผู้พิทักษ์ครับผู้พิทักษ์จักรวาลก่อตั้งตัวเองเป็นกองกำลังเล็กๆชื่อว่า Green Lantern นี่ก็เป็นที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับซึ่งเขามานะครับแล้วก็มาเอาคนในโลกเนี่ยนะครับไปช่วยเป็นหนึ่งกองไปเขาเรียกเป็นหนึ่งสมาชิกของ Green Lantern ซึ่งก็เป็นพระเอกของเรานั่นเองครับเป็นมนุษย์โลกคนแรกที่ไปช่วยกันนะครับก็คือรับบทมาก็เป็นฮาวจอร์แดนครับก็จะมีพลังอำนาจจากคนธรรมดาครับ สามารถแปลงร่างไปไอตัวเขียวนะครับสามารถบินปล่อยลำแสงพิทักษ์โลกได้หนังเรื่องนี้จะสนุกขนาดไหนก็ลองไปติดตามในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันเอาละครับมาต่อกับภาพยนตร์หนึ่งเรื่องชื่อเรื่องว่า Killing Bono
In 1976, The McCormick Brothers
We're gonna be the next big thing.
Killing Bono อยากดังแต่มันดัน
started the second best band
แป๊ก ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับต้องขอบอกเลยว่าเขียนเค้าโครงนะครับ
in Dublin.
เรื่องจากนักเขียนเองนะครับของเนลแล้วก็ไอแวนครับซึ่งเป็น2พี่น้องชาวไอริชครับที่พยายาม อยากจะเป็นนักร้อง rock star
But as they got better, the other band
นะครับก็โดยใช้นักแสดงวัยรุ่นอย่างฮอตเบนบาเนสครับมารับบท นำไปนะครับ
always had
Killing Bono อยากดังแต่มันดันแป๊กเรื่องราวก็พูดถึงว่าเนลแมคคอมิกครับเป็นเด็กหนุ่มไอริชนะครับที่เชื่อมั่นในความสามารถเรื่องของการแต่งเพลงเล่นร้องเขียนทำทุกอย่างแม่งได้ทั้งตัวเองทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตำแหน่งนักร้องนำในวงดนตรีนะครับของโรงเรียนอย่าง
the edge.
The Hype เนี่ยดันตกไปเป็นของพอลหรือว่าเป็นของเพื่อนคู่แข่งของเขาเขาก็เลยปวดหัวมากก็โอ๊ยทำยังไงในเมื่อตัวเองก็เก่งขนาดนี้ดันไม่ได้เป็นนักร้องนำนะครับสุดท้ายเขาก็เลยตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองซะเลย <laughs> แล้วก็ชวนน้องชายชื่อว่าอีวานเนี่ยนะครับออกไปตามล่าหาความฝันของตัวเองครับเดินทางตุ้เหลตุ้เหลนะครับเป็นเด็กไอริชนะครับเดินเข้ามาในลอนดอนเพื่อตามล่านะครับแต่เมื่อเข้ามาในวงการจริงๆแล้วเนี่ยทุกวงการแหละครับมันไม่ได้ยุติธรรมสวยหรูไปซะหมด วงการเพลงก็ไม่มีความยุติธรรมสำหรับเขาสองคนเหมือนกันก็ไปลุ้นกันแล้วกันว่าเส้นทางที่เขาจะสานฝันของเขาเนี่ยจะเป็นไปได้ยังไงนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้เอาละครับตอนนี้ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้คิดนะครับว่าตัวเองอยากจะเลือกตั้งอะไรช่วงนี้พี่ก็ ไปช่วยเขารณรงค์อยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไม่นอนหลับทับสิทธิ์นะครับแล้วก็พยายามแล้วกันอย่า เขาเรียกอะไรอ่ะอย่าไปกากบาทให้มันว่างเปล่าเราควรจะใช้สิทธิ์ของเราให้เป็นประโยชน์นะครับเลือกคนที่เราชอบเลือกคนดีเข้าสู่สภาเป็นผู้นำบริหารประเทศกันละกันนะเอาละครับวันนี้หมดเวลาของพี่จ้าแล้วต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้โอเลเมนโซลูชันและก็เรือแกนเพร์ลนะครับน้องๆคนไหนนะครับอยากจะดูรายการย้อนหลังนะครับคลิกเข้าไปแล้วกันที่ www.daradaily.com เอาละครับวันนี้หมดเวลาของพี่จ้าแล้ว วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ โอเลเมนโซลูชั่น